Till the end, knowing who I am, I make the battle of the honor, soldiers never cry.
คำเตือนคลิปต่อไปนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากผมมานั่งหัวเราะโปรดใช้จักรยานในการรับชม อยากออกคลิปครับอือฮึ
I came.
Geldim.
Geldim.
Przyszedłem.
Przyszedłem.
Saya
อืม
Saya datang.
อืม อืม
Saya datang.
Tôi đã đến.
Tôi đã đến.
Beni. Beni.
ฉันมา
Come on.
私が来た。
私が来た。
เฮ้ยใครดู My Hero Academia น่าจะเก็ตนะครับเนี่ย ฉันมานะครับ โอเคแมวที่ตีพ่อตีแม่ อย่าบอกว่ามีม มีมเป็ดนะ เชียอะไรเนี่ย
เนี่ยดูไว้
เออ
แมวที่ตีพ่อตีแม่ ตายไปเป็นแมวเปรต แมวเปรต
เออหายใจแทบไม่ทันโอเค แมวเป็ด อ้าว
No Coca-Cola. Água.
ช่วงเวลาพิเศษ
ใหม่โค้กซ่าหีหมาระเบิด
ใครมันพากวะ ส่งครั้งแรกครับเดี๋ยวส่งในไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตานั่นดีโอใช่ไหม อะไรวะเนี่ยเออเอาเออเออ ทั่วทุกมุมโลกนะครับผู้คนเราก็จะนับถือพี่ชีวะใช่ไหม
อืมเอาเข้าไปเอาเออ
เทพเจ้าชีวะ แล้วทีนี้ เขาก็คิดค้นถึงประตูพี่ชีวะ
อืม อืมประตูเออ
ใช่ ประตูพี่ชีวะ
อืม
เนี่ยแบบเนี้ย
จะรู้ไหมเนี่ย <laughs> เวรกรรม
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าพี่ชีวะคิดอะไรอยู่ เล่นให้มีประตูเยอะแยะเลย
เออประตู
แก้วเป๊กเหรอเออ
อืมอืม
เดี๋ยวเอา เอาเป็นว่าอันดับสุดท้ายเดี๋ยวผมจะมัดพี่ชีวะรวมกันให้ดู ถ้าเกิดว่าเราเปิดประตู
อืม มันมีเสียงอย่าง
ดังเอียดเอียดเราก็ไป อธิษฐานขอพรนะครับ
<laughs> เออเอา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 เข้าไป
ก็ มีเรื่องเล่ากันว่าพี่ชีวะรักเด็กมาก
เออ
เนี่ยแบบเนี้ย
<laughs> กวนตีน เอ้ยน้องกวนกวนทรีนไปแล้วนะแบบนี้ เออ
เจ๊แกก็จะโบกหัวโบะนะครับ โบกหัวพี่ชีวะจนหัวแบะ เออ ใครเคยดูหนังอ่ะ
เออ
เห็นที่อาบน้ำเขาไหม เนี่ยแบบเนี้ย
เชียร์อะไรเนี่ย มึงก็โหดเกิน
โอเค เอ่อคลิปนี้ความจริงแล้วพี่กะจะแกล้งน้องเฉยๆนะครับเพราะว่าน้องแนะนำอะไรแบบว่า แปลกๆมาเยอะนะครับก็เลยแบบอ่ะ ขอแกล้งหน่อยเถอะ
สวัสดีครับสัมภาษณ์งานคนต่อไปชื่ออะไรแนะนำตัวได้เลยฮะ
อยู่กับผมชีวาส
โอเคคุณ Zhevass นะครับตอนนี้คุณพักอาศัยอยู่กับใครครับ
อยู่กับแมวนะครับ
อ่าอยู่กับแมวแสดงว่าโสดดิฮะอ๋อแล้วไม่คิดจะหารักแท้บ้างเหรอครับ
ผมว่าไม่มีจริงนะ
ไม่แน่อาจจะเจอในที่ทำงานใหม่ก็ได้นะครับ
ได้ด้วยเหรอวะ
<laughs> งั้นซื้อกินไหมฮะ อ๋อก่อนที่คุณจะมาสมัครงานที่นี่เนี่ยเห็นบอกว่าคุณเปิดธุรกิจมาก่อนเหรอครับธุรกิจอะไรฮะ
รับซ่อมมือถือโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
อ่าซ่อมมือถือโดยใครนะครับ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> หาหมอสักหน่อยไหมฮะ ตามข้อมูลบอกว่าคุณเรียนจบเมืองนอกมาด้วยผมขอทดสอบภาษาอังกฤษนิดนึงแล้วกันนะครับอย่างพระภาษาอังกฤษเรียกอะไรฮะ
มังค์
อืมพระเครื่อง
มอเตอร์มังค์
พระนอน
ง่วงมั้ง
พระปิดตาล่ะครับ
ไม่เห็นแล้วมั้ง
แฮ่ถือว่าเฉียบผมชอบคนแบบนี้เอาเป็นว่ายินดีด้วยครับคุณผ่านการสัมภาษณ์งานครับ อะไรอ่ะ
ที่มันหนักสุดก็คือส้วมระเบิด
โอเคโอเค
強くなれる理由を知った
เออเออเข้าไป
僕を救え進め。
ฉันเป็นคนทำมีดของอิโนสุเกะทาซาน อิโนสุเกะมึงนามสกุลทาซานตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย สมองป่วยนะ เอ้ยชอบคำนี้ว่ะ ผู้หญิงตัวผอมขนาดนั้นเป่าของแข็งให้ระเบิดได้ด้วยนะ เป่าอะไรวะเนี่ย เธอถูกแทงสามครั้งโดยหลอดมอร์ทัล เดี๋ยว มันคืออะไรวะหลอดอิมมอร์ทัล เข้าดอยแล้วเหรอ เข้าดอยแล้วเหรอ อะไรคือเข้าดอยแล้วเหรอ อืมเข้าดอยแล้วเหรอ แม่น้ำอมตะนี่ไงหลอดอิมมอร์ทัล เออกูจะตายแล้วแบบนี้ นี่คือคังุระแดนซ์ที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น เรื่องของเรื่องมันมาจากตรงนี้เลยเนี่ยไอ้คังุระแดนซ์
มาใส่กรอก อะไรนะ โอ้ อันนี้มาไหล พันปลาไหลไง โอ้ ไอ้เหี้ยเออกบโดนทับบอก
คือมันปั้นได้หมดเลยปั้นได้ทุกทรงยกเว้นกลับให้เป็นแบบนี้
เออเหี้ย ไม่ พูดจากไรเนี่ยเหี้ย
เครนครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากอืมเข็มขัดสั้นวันอาทิตย์น่าจะได้ลงวันจันทร์นะครับก็ ขออภัยอีกครั้งนึง <laughs> เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่นี่เลยเนี่ย แล้วเจอกันใหม่ part หน้าบายสวัสดีครับเจ๊